หลังจากนั่งเรือฝ่าสายฝนมาแค่อึดใจเดียว ในที่สุดก็ถึงที่ที่ซุปตาของเราจะต้องมาค้างคืนกันแล้ว <laughs> ดูสีหน้าของเหล่าซุปตากันแล้วเนี่ย บอกอารมณ์กันไม่ถูกเลยทีเดียว ว่าจะดีใจหรือจะเสียใจกันแน่
รู้แล้วฉันตาย
ไปไหนไปนี่เหรอ
ไปแพเนี้ยเหรอ
ไปแพนี้เหรอ
อ้าวไม่ได้ไปเสม็ดเหรอ อะไรอ่ะ
ถามจริง จะอยู่ยังไงอ่ะ แพชาวบ้าน
มันกล้า
แล้วนี่อะไรอ่ะ นี่นั่ง
โอ้กินข้าว
เขากินข้าวไงแล้วหย่อนขาลงไปไง
เพื่ออะไรอ่ะ
เชิญครับ เชิญสู่แพชาวบ้านครับ
ค่ะแล้วพี่เป็นใครอะคะ
โอ้เชื่อ
ผมลุงชุบครับ
และชาวบ้านนี่แหละ
เป็นชาวบ้าน
ชาวบ้าน
อ๋อเป็นชาวบ้านอยู่ที่นี่
ใช่ครับผม
แล้วแพนี้เขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
เลี้ยงปลาในกระชังครับ
อ๋อมีปลาอะไร
อ๋อ
คุณ
บ้างครับ
เลี้ยงปลา
ข้างล่างนี่เคยมีปลาเหรอคะคุณลุง
มีครับผมมีแต่ในกระชังครับผม จะปลาไปห้องพักครับ
นี่จะพาเข้าห้องพักเลยฮะ
ครับผม
แล้วนอนได้เหรอ
ก็ลองดูครับ
นอนกับกระชังปลาเหรอคุณลุง
ครับผมเชิญเลยครับ
ไป
บอกใครบอกมัน
อ้าว
เราก็ต้องนอนกัน
ของน้องต่อย
นี่ธรรมดาเขาก็ให้คนมานอนที่นี่เหรอ
ป้านี่ปลาสวยมากนะ
ไม่เอาแล้วฉันไม่ดูอะไรสวยทั้งนี้
นี่ทางนี้เลย
อ๋อแล้วอยู่ห้องเดียวกันหมดเลยเหรอ
ห้องเดียวกันเหรอ
นี่ถ้ามันฝนไม่ตกมันจะดีมากเลยเนาะ เฮ้ยมันก็เกินไปปะ
มันยังไงอ่ะ
มันโล่งไงแกแล้วใครจะนอนหน้าส้วมถามหน่อยเถอะ
โอ้โหบรรยากาศจริงๆนะเนี่ย
ชิลมากอ่ะ
แต่ช้าก่อนเราไม่ปล่อยให้ชิวนานครับ เพราะนอกจากที่ซุปตาต้องมาค้างคืนที่นี่แล้วเนี่ยแพชาวบ้านแห่งนี้แหละครับ จะเป็นสังเวียนให้ซุปตาต้องแข่งขันห้ำหั่นกันกลางสายฝน โดยเราจะให้ซุปตาหลุย แฟนคลับ และก็กะละแมเนี่ยมาท้าชนกับแก๊งพิธีกรพี่ม้าโกตีและก็บอลเชิญยิ้ม ผลแพ้ชนะครั้งนี้สำคัญสุดๆสำคัญแค่ไหน เอาซองดำเอามาหิตไปดู แล้วจะรู้ว่าต้องสู้ตาย
อะไรอะตองดำมาอีกแล้ว
อ่านสิ
ผู้แพ้ต้อง อดหลับอดนอนไปหาอาหารเช้าให้พวกเรา
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย มันเป็นเรื่องความเป็นความตายเลยเว้ย
หนูไม่ยอมแพ้หรอกเพราะหนูต้องการนอน
ถูก
ชีวิตแข่งขันยังไม่พอกันอีก
เราต้องชนะ
แพ้ไป
โอเคป่ะ
เดินไป
นี่ฉันจะบอกเลยด้านนั้น3นะก็เหมือนมี2ใช่สิ
ทำไมครับ
พี่ม้าไม่ทำอะไรหรอก
อีก5 นาทีเจอกันเดี๋ยวเจอกันเจอกันแน่
นี่
ใจเย็นๆนะพ่อโกติใจเย็นๆแค่แข่งเกมไม่ได้จะไปออกรบ ไม่ต้องฮึกเหิมขนาดนี้ก็ได้ รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวมารวมตัวกันที่สังเวียนกลางน้ำกันได้เลยนะจ๊ะ
ถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักขนาดไหนเราก็ยังแข่งขันกันต่อไป
เย้
เออเย่ทำไม
ให้รู้ว่ากลางฝนเราก็ถ่ายทำ
คือมันมืดค่ำแล้วทีมงานไม่หาอะไรกินกันบ้างเลยเหรอ
เขาแพ้ยอมไหม
ความว่าพ่ายแพ้มันจะไม่มีการแปะหน้าหนูเด็ดขาด
ถูก
นี่คืออารามบอยจำไว้คุณผู้ชมทุกคนหนูคืออารามบ
เ
เดี๋ยว
นี่
Come on!
นี่ทะเลาะใครมาเนี่ย
แกเก็บแรงไว้แข่งเหอะ
โอ้โห พี่โก้ท้าทายมาแบบนี้เห็นทีจะต้องจัดหนักกับเกมนี้เลยทาสานเจ้าสมุทรซุปตาของเราเนี่ยต้องโหนเชือก แล้วหย่อนตัวลงในห่วงยางกลางทะเล ทีมไหนลงห่วงมากกว่ากันก็ชนะ เกมนี้แวมไพร์ขอลุยเป็นคนแรก โดยมีเทรนเนอร์รูปหล่อหนุ่มหลุยคอยให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดอ่ะซุปตามาวางแผนทั้งทีก็ไม่รู้ว่าแผนการของหนุ่มหลุยนี่จะสำเร็จหรือไม่ต้องไปลุ้นกันครับ
สู้ ไปเลย
เอาให้เข้านะ
ให้ใจหาเลย
เฮ้ยหล่นก่อนว่ะเฮ้ย
ปะโถ น้องแวมไพร์ไปไม่ถึงไหนเลยครับแหม ก็น้องเขาเป็นผู้หญิงนี่เดี๋ยวมาดูผู้ชายแมนๆอย่างพี่บอลเชิญยิ้มเขาโชว์บ้างดีกว่า
พี่บอลมา
อ๋อเชือกมันลื่นเหรอ
มันลื่นมากอ่ะอ๋อเชือกลื่นเหรอ
พร้อมครับ
สู้ๆพี่
พี่บอลอย่าไป
ก่อนเหมือนกันนะ
หูยทำท่าเหมือนจะดีแต่ก็ไปไม่ถึงไหนเหมือนกันโอ้ยเท่ากับตอนนี้นี่ยังเสมอกันอยู่ครับ0-0เดี๋ยวมาดูคู่ต่อไประหว่างโกตีปะทะซุปตาหลุยของเรา
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้า
บอกแล้วมันลื่น
โอ้ลื่นมาก
เป็นไง
แม่เสียดายจริงๆครับพลาดไปนิดเดียวเท่านั้นเอง เกือบจะเท่แล้วครับพี่หลุยเดี๋ยวมาดูพี่โกตีจะทำได้ดีกว่าหรือไม่
อุตส่าห์หย่อนได้แค่ค่อยแล้วนะ
เดี๋ยวดูโก้ดิ โดดลงปุ๊บ
บอกตรงนะ
อะไรอีกอะ
ของพวกนี้เนี่ยมันใช้กับกำลังไม่ได้คุณ
นี่ฉันว่าแก
ไม่งั้นโลกนี้ไม่มีการพัฒนาการใช้กำลังเนี่ยมันคือคนที่แบบว่าที่ใช้กำลังกัน
อีกก็โดดเถอะ
เดี๋ยวถ้านกหวีดเป่าปี๊บมึงหลอดตรงนี้จะทุบ
ถ้าอย่างเงี้ยระวัง
ไม่น่าเชื่อจริงๆครับโอ้โหเขาทำได้ครับและตอนนี้ทีมสีแดงเป็นฝ่ายนำไปแล้ว
ยังไงเราก็ชนะแล้ว
ส่วนทีมสีเขียวนี่ต้องฝากความหวังไว้ที่กะละแมครับถ้าเธอไม่สามารถทำได้ก็ถือว่าเกมจบแล้วครับเจม้านี่ก็ไม่ต้องโดดเลย อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะอยากเห็นเจม้าโดดอ่ะจริงๆนะเนี่ย
ตื่นเต้น
1 2
3แม่พี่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 แม่
แจ้งดิ
พี่อา
มีอะไรมีอย่าพูดครับมีพูด
พี่แม่ตั้งใจนะพี่แม่ตั้งใจนะ
พร้อมนะครับ
พี่แม่ พี่แม่
อย่าเรียกเรียกมากเรียกทำไมเนี่ย เฮ้ยมันไม่กล้าโดดอ่ะ
โดดเจ๊1 2ไปฮุบฮุบ
โอ้ยมันทำไม่ได้อ่ะ
ทำได้เจ๊
นี่ปีนเขายังปีนมาแล้วเลยเนาะ
ได้1 2
ปีนเขาปีนมาแล้วอันนี้ลง
1 2ไป
เฮ้ย
เป็นอีกคนที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ ดีใจจริงๆ เดี๋ยวจะได้ดูเจ๊ม้าโดดน้ำแล้ว ว่าแต่กระดูกกระเดี่ยวนี่จะไหวหรือเปล่าก็ต้องตามดูครับไขข้อยิ่งไม่ค่อยดี
ไปไหนไปไหนมานี่มานี่
ป้า ความหวังหนูอยู่กับป้านะ ป้าทำได้
มาคุณแม่
ป้าทำได้
ทำได้นะคุณแม่นะ
ป้าจะต้องสวยที่สุดในสามโลก
พี่ม้าโดดเดี๋ยวนี้
มั่นใจในโยคะของป้าที่ป้าสั่งสมมา
นี่ไงใส่เสื้อแล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ป้าจะกู้สถานการณ์ทุกคนกลับมาพร้อมไหม
แล้วเธอก็ทำได้อย่างสวยงามแหมขอบอกว่าอายุนี่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเจ๊ม้าจริงๆ
เป็นไงให้รู้ว่าอรนภาก็มีดี ชัยชนะของเราอยู่ที่อรนภาเลยวันนี้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับและเขาผู้นี้เองคุณหมออรนภา
ใช่ สวยด้วยไหมท่าสวยไหม
สวยที่สุดในโลก
มาก
ตีมือให้
ชนะเกมเดียวเราพูดมากชิบแขวงเลย
ถึงเกมแรกจะแพ้นี่แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปครับกะละแมเพราะว่าเรายังเหลืออีกเกมให้ได้แข่งขันกันงานนี้ผลแพ้ชนะอาจจะพลิกผันก็ได้เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ใช้กำลังล้วนๆก็ไม่รู้ว่าความล่ำของหลุยและก็ความฟิตของสองสาวแม่และก็แวมไพร์เนี่ยจะพาทีมชนะได้สำเร็จหรือเปล่ากับเกมกระบองมหาปลัยไล่ไล่โอ้โหชื่อเกมยังกับหนังสงครามเลยนะครับเนี่ยเกมนี้ทั้งสองทีมเนี่ยต้องส่งตัวแทนมาเปิดศึกบนสังเวียนกลางน้ำกันครับใครทำให้อีกฝ่ายตกน้ำได้ก็ชนะไปเลยคราวนี้พี่โกะขอโชว์แมนครับด้วยการเปิดศึกเป็นคู่แรกกับน้องแวมไพร์เฮ้ยไงเนี่ยแมนมากๆเลย
หนูจะ
ชนะผู้หญิงให้ได้
แวมไพร์
อะไรอ่ะ
มือเปล่าเหรอ
ใต้เข็มขัดเลยใต้เข็มขัด เอาเลยไม่ขยับเลยว่ะ
แวมไพร์ฟาดมาเลยฟาดมาเลย
นั่นแหละ
ชน
เฮ้ย
เออ
แล้วแรงอยู่ไหน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
หนูผิดมากไหมอ่ะ
มาก
ดูหนูเป็นคนไม่ดีไหมอ่ะ
มากรังแกผู้หญิง
เราไม่ผิดเราชนะผู้หญิงบ้า
แล้วผู้หญิงเว้ย
เฮ้ย
โอ้โหน่าภูมิใจมากครับเอาชนะผู้หญิงไปได้อย่างไม่ต้องออกแรงสักเท่าไหร่ ภูมิใจไหมเนี่ยคู่ต่อมาซุปตาหลุยขอท้าชนบอลเชิญยิ้มใครจะอยู่ใครจะไปสาวๆจะเชียร์คนไหน <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่ต้องเป็นบอลแน่นอนเย้
ถ้าปี๊ดปั๊บหลุยตกอย่าว่ากันนะ
เออ
ไป
เขาเป่าแล้ว เขาเป่าแล้ว
กูว่าสมควรแล้วล่ะไอ้หลุยฟาดซ้ำเลย
เขาเป่าแล้วลุยใส่เต็มลุยใส่เต็มหน้าเนินอ่ะฟาดให้ดั้งมันหักไปเลย
กูว่าไม่รอดเราอีบอล อีบอลหล่นแล้วล่ะอีบอลหล่น อีบอลหล่น
มือดันนมแม่ มือดันนมทำไมอ่ะ
เกมนี้เสมอกันไป1-1ครับและแล้วก็ถึงเวลาที่พี่ม้ากับกะละแม่จะต้องมาดวลกันเพื่อชี้ชะตาหาผู้ชนะในเกมนี้แล้วล่ะครับ
อยู่น้ำมันเนี่ย
นี่
น้ำยัง
นี่ตาอะไรนะระบำตำข้าวอ่ะ
น้ำเหรอ
นี่มันหนักอ่ะ
มา
น่ากลัวมากเลยพี่ม้า พี่ม้าตีจริงอ่ะ พี่ม้าตีจริงอ่ะ
ดันก็ได้ดัน เจ็บไหมเจ็บไหม
เจอพลังสาวแกร่งอย่างเจมาเข้าไปทำเอาน้องกะละแมนี่ตกน้ำป๊อปแปมกันเลยทีเดียว
มากเลย มา
กลัว กูไม่อยากออกหาปลา
ในที่สุดทีมของซุปตาหลุยแวมไพร์และกะละแมก็แพ้ไปอย่างเอกฉันท์โอ้โหพูดซะยิ่งใหญ่รู้ผลแพ้ชนะกันไปแล้วนะฮะซุปตาก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำกันได้แล้วครับรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าคืนนี้เรามีซีฟู้ดดินเนอร์ให้ได้กินกันแบบเพียบเลย
โอเค ได้บรรยากาศดี อาบน้ำนี่เห็นทะเลเห็นอะไร
คุณ อากาศร้อนจังเลยอ่ะ
ครับ
ถูหลังให้กันหน่อยสิ
ไม่ทราบว่า คุณมาอยู่ที่บางกอกที่ไหนเนี่ยครับ
ก็ ฉันก็หวยบ้า
นี่คือ
ไม่น่าแพ้เลย
ไม่หรอ อะไรเราแพ้ไปแล้ว
นี่รู้ป่ะอาหารวันนี้นะ สดมาก
มาก
แล้วถ้าใครมาพักที่นี่นะแพชาวบ้านลุงกับป้าก็จัดอย่างนี้เหมือนกัน
คือ
ไม่ใช่ว่าเรามาเป็นซุปตาไม่ใช่เฮ้ยป้ามา
ป้าสวัสดีครับ
อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยมากคือสดมากนี่ปูสดมาก
มาก
เนื้อหวานจ้วบเลย
เนี่ยกั้งเขาอร่อยมาก
เดี๋ยวค่ะเหลืออะไรบอกป้านะคะ
หลุยเข้าวงการมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
23 ปี
โอ้โห กี่ขวบนะตอนนั้นเข้ามา
ตอนนี้เข้ามา7 ขวบครับเรื่องแรกก็โตแล้วต้องโตครับ
อ๋อเล่น
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่เล่นหนังมาก่อน
เล่นหนังมาก่อน
แล้วก็ค่อยไปเป็นแรปเตอร์
โจโนโวใช่
ตอนนั้นเรากี่ขวบ
ตอนนั้นผมอยู่ประมาณ10 ขวบครับ
10 ขวบต้องไปเป็นนักร้องแล้ว
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นคือแบบแล้วแรปเตอร์ก็ดังแบบ
ดังมากดังมากเพลงนี้ก็เพราะมากนะไม่เคยจะเป็นอะไรอย่างนี้ อยาก โอ้โห
ไม่เริ่มที่ ชอบหลุยตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
ตั้งแต่มิวสิกวิดีโอแรกตัวแรก
เพลงอะไรเพลงอะไร
ซูเปอร์ฮีโร่
ทีแมนอะไรแมนซุปเปอร์แมนอะไร
ใช่คือตอนนั้นเขาเป็นเด็กมากแล้วเขาดังมาก งานเยอะมาก
ครับ
คือมีทุกวันเลยไหมตอนนั้นเรา
ทุกวันครับ ก็2 อาทิตย์ไปเรียนวันเดียวครับ
ว้าวแล้วตอนนั้นเราทำไงอะ
น้อยมากครับถือว่าน้อยมาก
เออแล้วเราทำไงเราเรียนจบมาไหมเนี่ยตอนเนี้ย
จบครับ
พอจบนะ
ครับจบจบครับจบครับ
จริงๆมันอยู่ช่วงชีวิตหนึ่งมันหายความเป็นเด็กๆไปเลยนะ
หายไปเลยครับ
ใช่ป่ะ
เราหายไปกี่ปีอะ
เกือบหมดนะครับ
ทั้งหมดของชีวิตเลยเนาะ
เกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่าตั้งแต่อัลบั้มแรกที่ออกก็เกือบ11
แล้วคอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ตอีกทัวร์ต่างจังหวัด
ใช่แล้วก็หมายถึงว่าเวลาโรงเรียนเขาจัดงานอะไรก็ไม่เคยไปกับเขา
แต่ลุยหายไปช่วงหนึ่ง
ใช่
เออ ตอนนั้นทำไม
กลับไปเรียนครับ
อ๋อ
เรียนมหาลัยครับ
เออ แล้วก็กลับมาอีกทีนึง
แล้วกลับมาอีกทีนึง
ทำอะไรกลับมาอีกทีเนี่ยคือเพราะอะไร
ความจริงแล้ว มันเป็นช่วงเวลาพูดได้ว่าหลงนิดนึงอะครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กเราอยู่ในวงการมาตลอดเราค่อนข้างที่จะรู้ว่าวงการมันทำงานยังไงอะไรเป็นยังไง กลับไปเรียน business international business แล้วมันมาดูเรื่องตำราหนังสือมาอย่างเงี้ยแล้วอะไรที่มันเกี่ยวกับหนังสือเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันหลงนะครับมันมีความรู้สึกเหมือนไม่รู้เรื่องเลย มันเหมือนกับตั้งแต่เด็กเราจับแต่แค่นี้ไม้บ้างอยู่แต่หน้า
เราไม่เคยจะมาจับหนังสือให้เป็นเรื่องราว
ใช่เป็นเรื่องเป็นราวอย่างนั้นนะมันก็เลยรู้สึกหลงแล้วไม่รู้จะทำยังไง แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะจะเริ่มยังไงไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้เราก็ว่างเราก็ง่ายที่สุดก็คือกลับเข้าวงลองกลับเข้าวงการก่อน เผื่อว่าถ้ากลับเข้าวงการแล้วก็ทำธุรกิจไปด้วยหรือว่าทำอะไรไปด้วย มันก็อย่างน้อยมีอะไรทำคืออยู่ในวงการ ก็เลยกลับไปเล่นละครครับ
แต่ตอนกลับมาแล้วเปี้ยงเลยอะ
เปี้ยงเลยอ่ะที่แบบว่าคนรู้จักเลยที่แบบว่าเฮ้ย
ตอนนั้นกับแอนปะไอ้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเป็นไงบ้าง
อันนั้นสวรรค์เบี่ยง
เออสวรรค์เบี่ยง
มันใช่
ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วโคตรเท่อะโอ้โห
พอพระเอกเต็มตัว เรื่อง
ถ้าพระเอกจริง ๆ แล้วเรือนหอรอเฮียนครับ
อ๋อ
ใช่เรือนหอรอเฮียน แต่ว่ามันจากก่อนหน้านั้นมันก็มีแค่ดอกส้มอย่างเงี้ย
ถ้าลือไม่คิดว่าลือเป็นลูกชายของอ้วก็ไม่ต้องกลับมาให้อ้วเห็นหน้าอีก
อาเตียแน่ใจเหรอครับ ว่าผมเป็นลูกชายอีกคนหนึ่งอะ
เขาไม่ใช่ผัวฉัน เขาหลอกทำลายฉัน เขาแกล้งทำให้ฉันมีลูก
แต่ผมไม่ยอมจะเป็นชายชู้คนนั้น
สีแท้
หรือว่าคุณไม่รู้ตัวว่าคุณสวย